มันก็ด่าเขาอยู่นั่นแหละ ทุกเรื่อง ทุกเม็ด ทุกเรื่องราว <coughs> เล่นงานก็ทุกเรื่องราว เห็นไหม ใช่ของนอกกายใช่ไหมดีนะ FC จกนาเขามี FC อยู่ มีแม่แม่ FC เขาคอยช่วยเหลืออยู่ ถ้าไม่มีเนี่ย คุกอย่างเดียว ถ้าไม่มีนะคุกอย่างเดียว อาจจะนอนอยู่หลายวันทีเดียว ตัดดำตั้งนานแล้วใช่ไหม เวรกรรมเคย ช่วยเขา ตอนนี้โดนเองใช่ไหม <laughs> ชอบคอนเทนต์ ต้องปั่นไว้ก่อนไม่งั้น ไม่มีเรื่องคุยมันแน่นอนอยู่แล้วมันไม่มีเรื่องคุยไง ถ้าเขาดีกันเนี่ย FC มันจะไปคุยได้ยังไงอ่ะถ้าเขาดีกันอ่ะ ถ้าเขาดีมันก็หมาหัวเน่าเลย <laughs> ยังไงมันต้องแยกออกไว้มันไม่ยอมหรอกให้เขาดีกันอ่ะเขาจะดีได้ไงมันต้องแยกออกไว้ มันถึงไปแทรกตรงกลางไง พี่น้องเขาทะเลาะกันถามว่ามันเกี่ยวกับมันไหมมันไม่เกี่ยวแต่มันต้อง นะยุ่งด้วยเรื่องทุกเรื่องนะเรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ยมันต้องเข้าไปมั่วเลยเข้าไปยุ่งเลย มันจะเป็นส่วนหนึ่งของในครอบครัวเลยเป็นส่วนหนึ่งเลย กูจะปกป้องกูจะปกป้องกูจะช่วยเหลือกูจะปกป้อง ถามว่าที่ผ่านมาช่วยอะไรได้บ้างไม่ได้ ก็แค่พูดเฉยๆนะ กูจะเอาเรื่องมันกูจะเอามันก็ขู่อยู่ตรงนู้นไงเอาเรื่องมันต้องมาที่นี่สิถูกไหม มาที่นี่ถ้าจะเอาเรื่องเขาก็ต้อง มาอยู่กับลูกนอกไส้เนี่ยมาอยู่ด้วยกันเลยจะเอาเรื่องใครก็ว่ากันไปตรงนี้เลยดำเนินการเองเลย อันเนี้ยโอเคกว่า จะนู่นไปเอาเรื่องแต่นู่นนะไปแอบอยู่หลังเขาเนี่ยจะไปเอาเรื่องเขาแต่ไปแอบ ไม่กล้าออกมาไง ก็ตามนั้นแหละนะ เขาไม่ได้พูดถึงมันก็เอามาพูดอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไง เขาไม่ได้พูดถึงเขาไม่ได้ขนาด มันด่าเขาขนาดนั้นเขายังไม่พูดถึงมันเลย <laughs> เขาก็เฉย โอ้โหนะครับ เป็นคนอื่นเนี่ยอายม้วนไปแล้วบอกตรงอายไปเลยโอ้โหแม่งไม่ให้เกียรติกูเลยกูพูดถึงอยู่เนี่ยยังไม่พูดถึงอีก เขาไม่พูดถึงเลย มันก็ด่าเขาทุกวันแซะเขาทุกวันแต่เขาก็ไม่พูดถึงมันเลยนะ เขาเห็นว่าตัวคนนี้ที่พูดอยู่เนี่ยมันไม่มีตัวตน เขาคิดอย่างนั้นเลยคิดว่าคนนี้ไม่มีตัวตนน่ะ เป็นธาตุอากาศธาตุเป็นอากาศธาตุ ไม่มีตัวตน เขาเลยมองไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรสักอย่างแล้วก็มองไม่เห็นด้วย เขาก็ทำหน้าที่เขาไปคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไป มันก็ไปส่องเขา บางครั้งมันก็เข้าไปเม้นด้วย <laughs> เข้าไปเม้นเขาด้วยนะไปเม้นในช่องเขาก็เฉย เขาไม่ตอบโต้เขาไม่พูด เฉยๆคือไม่มองไม่เห็นนะเหมือนกับคนตายไปแล้ว เหมือนจิตวิญญาณเข้าไป เขาไม่ได้มองเลย โอ้โหนะไม่มีคุณค่าไม่มีราคาสำหรับเขานะ คนในนาเนี่ยเขาบอกว่าคนนี้ไม่มีคุณค่าเลย โอ้โหเจ็บปวดไหม ไม่ให้ราคา มองไม่เห็น เดินสวนกันนี้น่าจะเดินเฉี่ยวกันไปเฉยๆเลย นะ มัน เขายังไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยคุณถามว่าคุณทำอย่างนั้นคุณมีคุณค่าในชีวิตไหมไม่มีทาง ให้คนเขาด่า100 คนเขาด่า99 คน สุดท้ายไม่เหลือใครไหม ไม่เหลือใครอยู่แล้ว ถ้าเล่นงานญาติกันเนี่ย สุดท้ายก็จะไม่เหลือใคร มีใครให้เหลือ นะ ใช่ไหม โปรดติดตามตอนต่อไป นะครับ ทนายสานะครับ นี่แหละนะครับผม สุภาษิตไทย รู้จักเอาตัวรอดล่ะ เขาเอาตัวรอดเก่งบอกตรงเขาเอาตัวรอดเก่ง ใช่ด้านได้อายอดใช่ไหม ตามนั้นนะครับ กรรม กรรมเดอะซีรีส์ตามนั้นนะครับ ก็เป็นไปตามนั้นแหละ ถึงเขาไม่พูดถึงใช่ไหมมันก็ไปเสี้ยมใส่เสี้ยมให้เขาพูดถึงอยู่ดี <laughs> ไปเสี้ยมเขา ขนาดเขาไม่ได้พูดถึงเลยมันก็ต้องไปว่าเขาเลยไปตำหนิเขาเลยมึงต้องทำแบบนู้นสิทำแบบนี้สิ เอาไปสอนเขาอีก มันสอนเขาทำงานน่ะ FC แล้วถามว่ามันทำไหมมันไม่ได้ทำหรอก ถ้ามันมาอยู่ด้วยนะมันจะชี้นิ้วใช้เลยเฮ้ยทำอย่างนั้นเลย เอาของไปวางตรงนู้นหน่อย เอ้ยตรงนี้ไม่สะอาดเลยเอาไม้กวาดมาเอามา กวาดตรงนี้หน่อยสิมันก็จะสั่งสอนทำอย่างนี้เลย สั่งเขาทำงานนะสอนเขาทำงาน จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ให้มันทำมันไม่ทำหรอก มันก็สอนเขาทำงานสั่งให้เขาทำงานทำแบบนู้นทำแบบนี้ วิธีการของเขาจะเป็นแบบนั้น ใช่พอเขาคืนนิดเดียวเป็นไงแล้วโอ้โหชักดิ้นชักงอสิ <laughs> โมโหครับโอ้จะเอาเรื่องเขาให้ได้เลยจะล้างตระกูลหน่อย FC เอ้ยโอ้โหเมื่อคืนนะครับจะล้างตระกูลเขาให้ได้เลยกูจะเล่นงานมัน อย่าให้กูรู้นะว่ามันทำผิดอะไรไว้บ้างเนี่ยกูจะเจาะหาข้อมูลจะเล่นมันให้ถึงที่สุด โอ้โหมันแค้นเขามาก นะ มันเล่นเข้ามา 3-4 ปีเนี่ยเขาไม่เคยสนใจมันเลยนะเขาเฉยๆแต่เวลาเขาเล่นมันทีเดียวเนี่ยโอ้โหจะเป็นจะตายชัก เหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้าเลย FC ดิ้นครับ <laughs> ชักดิ้นชักงอนะโอ้โหมันนะจี้จุดอ่อนไม่ได้แต่ดิ้นแค่ตรงนั้นไง ดิ้นเท่ากับแมวดิ้นตายตรงนั้น ดิ้นไปไกลก็ไม่ได้หรอก ดิ้น รับไม่ได้ รับไม่ได้ว่าตัวเองคือฆาตกร นะเขาบอกฆาตกร รับไม่ได้ที่ตัวเองไปว่าเขาฆาตกร นะฆาตกรนู่นนี่นั่นไปว่าเขาว่ามาหลายปี ไม่เห็นเขาก็เฉยๆ เขาไม่ตอบโต้ เขาก็เฉยๆมันก็ว่าเขาทุกวันเขาไม่เห็นโกรธเลย แต่มันโดนคนอื่นเขาว่าทนไม่ไหวนะฆาตกรมึงหาหลักฐานมา มึงไม่มีหลักฐานมานะ กูจะด่ากูจะสาปแช่งมึง <laughs> สาปแช่งต้นตระกูล โอ้สาปแช่งญาติพี่น้องโอ้โหโดนหมดเลยญาติพี่น้องโดนหมด โดนกระทั่งคนที่เขาไม่ได้เล่นโซเชียล ก็โดนไปด้วยขอให้เป็นญาติพี่น้องกัน ถึงกันหมด พ่อแม่ไม่ได้เล่นโซเชียลก็โดนพ่อแม่โดนอีก คือตีลูกไม่ได้กูก็ตีพ่อแม่แล้ววะ ตีลูกไม่ได้นี่ เขาเรียกว่าตีวัวกระทบคาด ตีลูกไม่ได้ใช่ไหมมันไม่สะใจกูต้องตีพ่อแม่ นะ นะต้องเอาแบบ ล้วงเข้าไปในท้องไปบิดไส้ <laughs> ล้วงเข้าไปในท้องแล้วไปบิดไส้ นะเจ็บข้างนอกไม่พอต้องให้เจ็บข้างในด้วยโอ้โหเป็นไง FC สุดยอดไหม ยอมไม่ได้เชียวนะ ใช่ประมาณนั้นคุณโยโย่นะครับ ต้องเสียมแน่นอนนะครับ โดยลินล่ะดับว่าใช่ไหม ทำทุกอย่างน่ะเดี๋ยวไม่รู้ว่าแกทำอะไรมันก็ไปทำอ่ะมันยังว่าเลยทำอะไรไม่เคยเสร็จสักอย่างมันว่างั้น ทำตรงนี้ ก็คาไว้แล้วก็ไปทำตรงอื่นเอาก็คาไว้ทำตรงนู้น ทำไมไม่ทำแบบนู้นแบบนี้มันก็สอนเลยสอนการทำงานเลย <laughs> โอ้โห ฮะโอ้โหมันสุดยอดนะมันไม่พอใจ ถามว่ามันที่ของมันไหมมันเกี่ยวกับมันไหม ไม่เกี่ยวอยู่แล้วแต่มันอยากเกี่ยวอ่ะทำไมมีปัญหาไหม มันอยากเกี่ยว มันเป็นคนแบบนั้น นะเรื่องชาวบ้านนี่คืองานของมัน นะมันยุ่งทุกเรื่อง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจนะ ไม่เคยสนใจมันเลยเขาไม่เคยสนใจมันเลยเขาก็เฉยเฉย เฉยๆเขาไม่สนใจมัน มึงจะด่ามึงจะว่ามึงจะแซะเขาก็ไม่เคยพูดถึงคนในนาเขาพูดถึงไหมไม่เคย เฉยๆ มีแต่ตกยาเนี่ยสวนกลับอยู่เนี่ย นะเขาก็ไม่ปล่อยให้มันว่าได้อย่างเดียวเขาก็สวนกลับไง เพราะว่า ด่าตัวตนเองไม่ได้มันก็ลามถึงพ่อแม่ เพราะว่าลามถึงพ่อแม่เนี่ย พวกนี้เขาก็จะเดือดร้อนถูกไหมเขาก็จะออกมาปกป้องพ่อแม่มันก็จะเป็นอย่างนั้น มันลามถึงพ่อแม่ไปกระชากพ่อแม่มาตบกลางสี่แยกเหม่งจ่าย มันก็ทนไม่ไหวใช่ไหมคนเป็นลูกก็ทนไม่ไหวก็ต้องออกมาปกป้อง ออกมาปกป้อง ก็เป็นเรื่องเป็นราว ก็ดิ้น <laughs> ไปว่าเขานะครับมันก็ดิ้นเลยเห็นไหมคนเราก็เป็นแบบนี้ นี่แหละ นี่แหละคน กดให้แล้วนะครับจากอยุธยาคุณมิสเตอร์ทีนะครับ คุณชัยณรงค์นะครับ นิทานครับใช่ไหม ก็ตามนั้นแหละ พ่อแม่ถ้า จะให้ลูกอยู่ในโอวาทใช่ไหม พ่อแม่จะต้องคุมเข้มมาตั้งแต่แรก จะต้อง พูดง่ายๆอ่ะ จะต้องเด็ดขาดมาตั้งแต่เริ่มต้น ถูกไหม คือมีปัญหากันแรกๆเนี่ยมีปัญหากันเรียกเข้ามาอะไรประชุมเลยพ่อลูกทั้งหลายลูกเลิกทั้งหลายมาประชุมกันคุยเลยเด็ดขาดเลยพ่อแม่ต้องเด็ดขาด เด็ดขาดตั้งแต่แรกๆ หือหานี่ต้องทำโทษสมัยเด็กๆต้องทำโทษเลย เพราะฉะนั้น ต่อไปเนี่ย ลูกก็จะไม่กล้ากับพ่อแม่เลยเพราะว่าพ่อแม่ดุ พ่อแม่ดุ พ่อแม่ดุนี่ ลูกก็ไม่กล้าหืออือเลย เพราะว่า ไม่ได้สิ พ่อแม่ตีนี่ดุ มีปัญหามึงทะเลาะกันเหรอ มึงทะเลาะกูจับมัดใส่กันเลยขังห้องเดียวกันเลยรวมกันเลย มึงจะได้รู้ว่า มึงจะรักกันหรือเปล่ามึงโกรธกับมึงทะเลาะกันใช่ไหมกูขังรวมเลย <laughs> ต้องเอาแบบทหารขังรวมกันแบบนั้นเลย มันต้องเด็ดขาดแต่แรก จะมาเด็ดขาดตอนโตเนี่ยมันไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่เชื่อฟังแล้วเขาโตแล้วไง เขามีความนึกคิดของตัวเองแล้วไง ใช่ไหม ฝีมือ ตอนนี้มันจบแล้วเขาแกยังบอกเลยนะครับ ตาแกยังบอกว่า พูดแล้วมันไม่เชื่อ <laughs> พูดแล้วมันก็ไม่เชื่อที่เขาโตแล้วเขาจะไปเชื่อได้ยังไงใช่ไหมล่ะพูดแล้วบอกแล้วแต่มันไม่เชื่ออ้าวก็ใช่ดิ เขาจะไปเชื่อได้ไงเขาโตแล้วเนาะ เขาก็ไม่เชื่อ นี่นะ FC ทำยังไงได้ คนมันอย่างว่าแหละ FC นะ เขาไม่เชื่ออยู่แล้ว คือมันต้องเด็ดขาดตั้งแต่แรก การจะควบคุมอ่ะมันต้องเด็ดขาดแต่แรกไม่ใช่ว่า ตอนโตแล้วจะมาเด็ดขาดเนี่ย ไม่ได้นะ ขับถ่ายง่ายใช่ไหม มันชัดเจน FC นั่นแหละ ก็ว่ากันไปนะ FC